ละครเรื่องไปสวนสนุก เฮ้ยชมพู่วันนี้เราไปสวนสนุกกันไหม เออเราก็อยากไปเหมือนกัน งั้นเราไปกันเลยไป ไปเร็วๆเปิดประตู เราจะไปกับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ดีรถยนต์ดีกว่า ขับเร็วๆเลยนะ โอเค ไป ไปเลย ไปเลย ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว ไปจับมือ โอเค เข้าประตูแล้ว โอ้สวยมาก ใช่ข้อมูลสวยนะ มีนี่ด้วยเหรอ ท่าอะไรเนี่ย อ๋อ ท่าอะไรไม่รู้ นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปไปหน่อยชิคชิค ชิคชิค ชมพู่ถ่ายรูปให้หน่อยชิคชิค ชิค ไปเล่นรถไฟเหาะไหมไปเล่นรถไฟเหาะ ไปกันเลย โอ้ยตื่นเต้นจังเลย โอ้ตื่นเต้นมาก โอ้ ไปเลยขึ้นไปข้างบนเสียดฟ้า กลัวจังเลย กลัวจังเลย ชมพู่กลัวไหม กลัวกลัวมาก เฮ้ยปราสาทปราสาทอะไรอะหลังคาสีฟ้า เฮ้ย อ้าวบอลลูนบอลลูน อุ้ยชมพู่นั่นบอลลูนเค้กบอลลูนเห็ด สวยมากข้างล่าง โอ้ สวยอุ้ยปราสาท เฮ้ย ชมพู่กลัวมากเลยว้าว มาเล่นแก้วดีกว่า นี่ชมพู่ เรามาเล่นแก้วกันไหมเราขึ้นบนแก้วอุ้ยขึ้นบนม้าต่อ ขึ้นบนม้า โอเคสนุกมากเลยขึ้นบนม้า มันหมุนเอง ใช่ก็ว่าอย่างนั้น มันหมุนเองว้าวม้าสีดำหมุนเองม้าสีดำหมุนเองเรามาเล่นเป็ดกันต่อนะ โอ้ เป็ดลอยในน้ำ พี่กิต ชมพู่เรามาขึ้นบอลลูนกันเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเราจะกลับบ้านแล้ว ไปแล้วโอ้ เป็นภาพที่สวยมาก ใช่พี่กิตชมพู่ก็ว่าแบบนั้น ก็จบไปแล้ว กับเรื่องไปสวนสนุกบ๊ายบาย